ทางเลือกสุดท้ายคือการตัดนิ้วของเธอทิ้งซะ ซึ่งทันใดนั้นเองเนี่ยมาโกลีตื่นฟื้นมาจากความตาย ลุกขึ้นมานั่งตัวตรงและก็กรีดร้องเสียงดังไปทั่ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG นะครับวันนี้เนี่ยผมไปอ่านเจออะไรแปลกๆมาท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องตายแล้วฟื้นเออเดี๋ยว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 แหม จะอ่านเรื่องหลอนๆมีไฟคริสต์มาสจบเลยผมเนี่ยนั่งอ่านเว็บเพชรมายาท่านผู้ชมแล้วไปเจอเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับนี่คือหญิงสาวที่ตายแล้วฟื้นจนต้องถูกฝังถึงสองครั้งน่าสนไหมแค่ชื่อเรื่องก็น่าสนแล้วนะครับเรื่องความตายเนี่ยแน่นอนไม่มีใครหนีความตายได้ท่านผู้ชมนะครับสัตว์โลกเกิดมาแล้วก็ดับไปแต่เรามักจะได้ยินเรื่องเล่าจากรายการนั้นรายการนี้เอ้ยคนนี้ตายแล้วฟื้นหลายๆครั้งที่เราฟังเขามาฟังเขาเล่ามาเนี่ยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือว่าเรื่องเท็จแต่อย่างใดผมเนี่ยไปดูรายการหนึ่งเขาบอกเขาตายแล้วเขาเจอยมบาลคือยมบาลเนี่ยพาไปตามจุดต่างๆเนี่ยพอไปเจอพญายมพญายมบอกเฮ้ยรับมาผิดตัวเอากลับไปแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ฝืนเคยดูแล้วล่ะแต่จำชื่อรายการไม่ได้นะครับนานแล้วอ่ะเดี๋ยวเราลองมาฟังเรื่องราวนี้ดูท่านผู้ชมเรื่องราวการตายแล้วฟื้นเคยปรากฏอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ของประเทศไทยมาแล้วหลายครั้งแต่สำหรับเรื่องราวการตายและฟื้นที่คุณจะได้อ่านต่อไปนี้อาจไม่เหมือนที่ไหนๆที่คุณเคยสัมผัสมาก่อน เกริ่นก็น่าดูแล้วท่านผู้ชมย้อนกลับไปนะครับเมื่อคริสตศักราช หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า หญิงสาวชาวไอริชผู้หนึ่งนามว่ามาโกลีแมคคอลอาศัยอยู่กับจอห์นแมคคอลสามีของเธอที่เป็นหมอสามีเป็นหมอนะครับแต่จู่ๆเนี่ยมาโกลีก็ได้เกิดป่วยหนักจนเสียชีวิตลงเธอถูกจัดพิธีศพอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคคือยุคสมัยก่อนนะถ้ามีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตเนี่ยนะครับด้วยเทคโนโลยีด้วยอะไรเนี่ยที่มันยังไม่ได้เข้าถึงมากเนี่ยนะครับเขาก็จะรีบจัดการเลยเพราะว่ากลัวว่าจะเป็นโรคร้ายแรงอะไรแบบนี้จะได้ไม่แพร่กระจายไปสู่คนอื่นนะครับนี่เป็นรูปวาดนะท่านผู้ชม รูปวาดนี้แอบสยองเหมือนกันนะฮะแต่สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือมาโกลีถูกฝังลงไปพร้อมกับแหวนที่มีค่าวงหนึ่งเพราะสามีของเธอเนี่ยไม่สามารถถอดออกจากนิ้วเธอได้จากการที่นิ้วของเธอเนี่ยบวมขึ้นจุดนี้เองเนี่ยทำให้ศพของเธอเป็นเป้าหมายของผู้ขโมยศพที่หวังจะขโมยแหวนมีค่าวงนี้และเงินสดที่อยู่ในโลงอีกด้วยคือสามีของเธอเนี่ยเป็นหมอนะฮะก็ค่อนข้างมีฐานะนี่ก็เป็นแหวนแต่งงานของเธอที่ค่อนข้างที่จะมีราคาแถมสามีของเธอเนี่ยใส่เงินเข้าไปในโลงศพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นที่หมายตาเลยครับผมของโจรขโมยเนี่ยนะครับผมจ้องที่จะงัดหลุมศพของเธอนะฮะรูปวาดอย่างนี้น่ากลัวกว่าแบบ วาดเหมือนๆอีกนะสำหรับผมนะเย็นวันนั้นเองหลังจากที่มาโกลีถูกฝังครับได้มีบรรดานักขโมยศพมาขุดร่างของเธอขึ้นมาซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาอ่ะไม่สามารถถอดแหวนออกจากนิ้วเธอได้ฝังวันนั้นพวกหัวขโมยมาคืนนั้นเลยฮะทางเลือกสุดท้ายคือการตัดนิ้วของเธอทิ้งซะซึ่งทันใดนั้นเองเนี่ยเลือดของเธอก็ไหลไปทั่วเลยมาโกลีตื่นฟื้นมาจากความตายลุกขึ้นมานั่งตัวตรงแล้วก็กรีดร้องเสียงดังไปทั่ว ขนลุกครับดึงแหวนออกจากนิ้วไม่ได้เพราะศพเธอบวมหัวขโมยเนี่ยก็เลยตัดนิ้วของเธอทิ้งนะครับเพื่อที่จะขโมยแหวนพอตัดทิ้งเนี่ยนะครับผมศพของเธอเนี่ยดีดขึ้นมานั่งตัวตรงครับแล้วก็กรีดร้องพร้อมกับเลือดไหลเต็มมือนะท่านผู้ชม ต่อต่อต่อไม่มีการบันทึกชะตากรรมของผู้หัวขโมยบางคนก็ว่าพวกเขาช็อกตายคาที่บางคนก็ว่าพวกเขาเนี่ยหลบหนีไปและไม่เคยหวนกลับมาขโมยของจากศพอีกเลยส่วนมาโกลีเนี่ยหลังจากที่เธอฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับก็พยายามปีนออกจากหลุมกลับไปที่บ้านของเธอฮะในขณะที่จอห์นสามีของเธอกำลังอยู่บ้านกับลูกๆครับเขาได้ยินเสียงเคาะประตูที่คุ้นเคยท่านผู้ชม จนถึงกับพูดแซวกับลูกๆว่าถ้าแม่ของลูกยังมีชีวิตอยู่เนี่ย <laughs> พ่อสาบานได้เลยว่านั่นจะต้องเป็นเสียงเคาะประตูของเธอแน่นอนคือสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันมานาน จังหวะการเคาะอะไรเงี้ยได้ยินแล้วมันก็รู้ว่าน่าจะเป็นภรรยาของตัวเองแต่ก็พูดแซวกับลูกๆนั่นแหละฮะเออด้วยความคิดถึงภรรยานะครับและทันทีที่เขาเดินไปเปิดประตูสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าเขาคือร่างของภรรยาที่ยืนอยู่ในชุดเสื้อผ้าที่ฝังลงไปเลือดของเธอไหลเต็มมือไปหมดจอห์นตกใจสุดขีดจนล้มลงและเสียชีวิตทันทีสุดท้ายร่างของเขาก็ถูกฝังอยู่ในหลุมที่มาโกลีลุกขึ้นมานั่นเองคือสามีเนี่ยออกไปเปิดประตูพอเปิดมาเนี่ยเห็นมาโกลียืนอยู่เนี่ยช็อกครับเสียชีวิตเลยหลังจากนั้นเนี่ยศพของสามีเนี่ยถูกฝังลงไปในหลุมศพของภรรยาที่เสียชีวิตนั่นคือมาโกลีฮะท่านผู้ชมมาโกลีกลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติอีกครั้งเธอแต่งงานใหม่และมีลูกอีกหลายคนและเมื่อเธอเสียชีวิตร่างของเธอก็ถูกนำมาฝังที่สุสานแชงคิวในเมืองลูการประเทศไอร์แลนด์โดยทุกคนสามารถพบข้อความบนหลุมศพของเธอที่เขียนเอาไว้ว่าหนึ่งชีวิตฝังสองครั้งนั่นเอง ภาษาอังกฤษ ผมไม่เก่งนะท่านผู้ชมนะนี่คือมาโกรีครับท่านผู้ชมฮะเป็นไงเรื่องราวนี้น่ากลัวไหมท่านผู้ชมครั้งแรกที่ผมอ่านเนี่ยขนลุกไปทั้งตัวเลยชอบมากส่วนตัวเป็นคนชอบอ่านอะไรแบบนี้คือผมไม่รู้หรอกว่าเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งหรือเขาเล่านิทานหลอกเด็กอะไรอย่างเงี้ยเวลาอ่านแล้วมันสนุกอ่านแล้วมันได้ feel ก็เลยอยากเอามาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ฟังกันเพราะหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องเนี้ยผมก็เลยไปพิมพ์หาในอินเทอร์เน็ตหาใน Google ว่าเฮ้ยเหตุการณ์ตายแล้วฟื้นเนี่ยในบ้านเราเนี่ยมีกี่ครั้งมีกี่คนท่านผู้ชมพาไปดูค้นหาใน Google เนี่ยท่านผู้ชมอย่างที่เห็นเลยนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการบอกเราอ๋อตายไปแล้วก็ไปเจอยมบาลอะไรแบบนี้ยมบาลบอกว่ารับผิดตัวบาบาบา นี่ขออนุญาตอ่านเรื่องราวของคุณคนนี้ครับท่านผู้ชมครับอดีตทหารยศร้อยตรีวัย หกสิบสี่ ปีที่ราชบุรีออกกำลังกายบนลู่วิ่งแล้วหมดสติลูกสาวนำส่งโรงพยาบาลเข้าห้อง ไอ ซี ยู หมอช่วยอยู่ครึ่งวันปั๊มหัวใจกลับมาได้ขณะที่เจ้าตัวเชื่อว่าตายแล้วฟื้นบอกไปเห็นถ้ำมรกตและแม่ชีเดินจงกรมเรื่องนี้เนี่ยเป็นความเชื่อท่านผู้ชมผมไม่ได้บอกให้ท่านผู้ชมเชื่อหรือผมไม่ได้บอกว่าคนที่เล่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องโกหกนะครับและนี่เป็นอีกหนึ่งคนครับผมที่มีข่าวว่าเขาเนี่ยเสียชีวิตแล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมาเขาเนี่ยเล่าว่าเขาก็นั่งทำธุระอยู่เนี่ยท่านผู้ชมแล้วรู้สึกว่ามึนๆหัวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอาหัวเนี่ยไปพิงกับกำแพงข้างๆน่ะ แล้วเขาก็หลับไปรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยมีคนมาเขย่ามีคนมาพลิกตัวไปมาเนี่ยนะครับผมจนเขาเนี่ยลืมตาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคือกำลังมีคนห่อเขาอยู่นะครับเขาลืมตาขึ้นมาแบบเอออะไรหรออะไรหรออารมณ์คล้ายๆกับตายแล้วฟื้นแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปเจอยมบาลหรือไปเจอใครตามความเชื่อหรือตามที่คนอื่นเล่านะเขาแค่แบบเหมือนแบบวูบหลับลึกอะไรแบบเนี้ยแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานะครับนี่ก็เป็นเคสคนไทยที่หยิบมาให้ดูกันท่านผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยผมก็นั่งดูต่อไปเรื่อยๆเนี่ยจนมาเจอเว็บนี้ท่านผู้ชมเพจดังงัดวิทยาศาสตร์คลายปมสงสัยตายแล้วฟื้นเออ เราได้ยินแต่เขาเล่าว่าเขาเล่าว่าเอ้ยไหนขอดูหน่อยซิว่าวิทยาศาสตร์อธิบายยังไงกับเรื่องตายแล้วฟื้นข้อมูลนี้มาจากดราม่าแอดดิตนะท่านผู้ชมโพสต์นี้เอาไว้ในแง่วิทยาศาสตร์นะพ่อแม่พี่น้องคงอ่านผ่านตาเรื่องของคนในสมัยก่อนที่ตายแล้วฟื้นมาบ้างแบบตายไปแล้วไม่หายใจแล้วชาวบ้านเอาไปประกอบพิธีแล้วจู่ๆเนี่ยก็เด้งฟื้นขึ้นมากลางงานศพซะงั้นจริงๆมันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์อยู่คือกรณีแบบนั้นยังไม่ตายแต่คนไข้เนี่ยอยู่ในสภาวะที่ ชีพจรเต้นช้าสุดๆและหายใจได้ช้ามากๆจนคนเข้าใจผิดว่าเขาตายไปแล้วจริงๆเนี่ยอาจจะยังไม่ตายแต่เขาแค่หายใจช้ามากๆนะฮะแต่ถ้าเป็นในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่มีละเพราะเวลาเจอคนเจ็บคนป่วยหนักมาที่โรงพยาบาลเนี่ยแล้วหมอยื้อชีวิตไว้ไม่ได้พอหมอหยุดทำการ ซี พี อาร์ ก็จะมีการ confirm การเสียชีวิตด้วยการดูการขยายของม่านตาดูกราฟการเต้นของหัวใจถ้าไม่มีนิ่งสนิทก็ยืนยันการเสียชีวิตแล้วก็ให้เก็บศพนั้นไปที่โรงพยาบาลอย่างน้อยสองชั่วโมงเพื่อเอาให้ชัวร์ว่าเสียชีวิตแล้วจริงๆไม่มีการตายแล้วฟื้นหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะฉีดฟอร์มาลีนใส่ศพนะครับเพื่อถนอมศพไม่ให้เน่าเปื่อยแล้วญาติก็จะมาติดต่อรับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปซึ่งทางเทคนิคเนี่ยฉีดฟอร์มาลีนจะเป็นการฉีดสารฟอร์มาลีนเข้าไปในเส้นเลือดแดงใหญ่ของศพจากนั้นฟอร์มาลีนก็จะกระจายไปตามเนื้อเยื่อต่างๆซึ่งฟอร์มาลีนเนี้ยเนี่ยมันเป็นอันตรายกับสิ่งมีชีวิตที่ยังมีชีวิตอยู่ถ้าฉีดเข้าไปในร่างกายคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยจะเปลี่ยนรูปเป็นกรดฟอร์มิกที่ทำลายเซลล์ในร่างกายจนตายดังนั้นเราจึงใช้ฉีดในศพเท่านั้นเออยังมีเขียนอธิบายต่อนะท่านผู้ชมนะดังนั้นสมัยนี้เนี่ยจะไม่มีข่าวตายแล้วฟื้นให้เห็นกันแล้วนะครับอันนี้เรื่องจริงเพราะผมนั่งหาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยข่าวการตายแล้วฟื้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยไม่มีเลยท่านผู้ชมเพราะขั้นตอนเป็นแบบที่อธิบายไป ยกเว้นในกรณีป่วยตายกันที่บ้านไม่ได้พามาหาหมอที่โรงพยาบาลและเอาไปประกอบพิธีเลยโดยไม่มีการยืนยันการเสียชีวิตจากแพทย์แบบนั้นก็อาจจะมีพอมีข่าวบ้างอะนะแต่ก็น้อยแล้วแหละแต่ถ้าเป็นในโรงพยาบาลทุกวันนี้ไม่มีแล้วครับเรื่องการตายแล้วฟื้นขอขอบพระคุณนะครับผมจากแฟนเพจดราม่าแอดดิตด้วยนะครับนั่นก็เป็นทั้งหมดฮะที่ผมหยิบเอามานำเสนอท่านผู้ชมนะครับก็มีทั้งส่วนเรื่องเล่าความเชื่อนะครับแล้วก็มีส่วนของวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับเพื่อไม่มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องตายแล้วฟื้นบ้างคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมเนี่ยชอบอ่านแนวลี้ลับลี้ลับอะไรอย่างนี้นะมันสนุกดีนะครับถ้าท่านที่ชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่มือลืมกดกระดิ่งด้วยอยากดูเรื่องไหนลองคอมเมนต์ดูเดี๋ยวหามาอ่านให้ฟังนะครับผมก็ไม่ได้คนเก่งอะไรแต่เป็นคนชอบเรื่องอะไรแบบนี้มันสนุกดีเจอกัน